ก้าวกะจายสบายดีพี่น้องเมื่อสกุลสกุลเนาะพักับเผาแล้วสองสามารถแชร์แนวเนาะม่้องมาใต่จะพาทุกคนมาอัปเดตเบื้องเส้นทางคอนกี้เนาะทุกคนเนาะจากบ้านนตรงไปหาหอผักสี่เกมนั่นเองเนาะทุกคนเนาะแลก็อีกอย่างหนึ่งบามาจะพาทุกคนไปเบื้องความคืบหน้าเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะอยู่ในขอบเขตบนเรนนี้และอีกอย่างหนึ่งบามาจะจะพาท่านผู้ชมมาเบื้องถนนเนาะ ถนน RBT นาะก็คือรถโดยสารที่เย่นทั้งด่วนรถโดยสารนั่นเองนะทุกคนนาอก็ถือว like <Yeah, S 1> ่าเพิ่นก็ได้มีการก่อสร้างมาแล้วเนาะอยู่ทางในตัวเมืองพุ้นแต่ตัวนี้จะโบแมนถนน RBT นะทุก็จะเป็นถนนตัวไปเนาะที่เพื่อนเปลี่ยนจากเส้นทางอสซาว่น้องว่าจะเป็นทางกุยางเนาะเพื่อนเปลี่ยนเป็นคอนรีตเนาะเพราะว่าทางกุยางนั้นมันปีเคไปได้หลายแลเน้ะทุกคนเนาะแล้วก็เพื่อนก็ได้มีการคูดเอาตัวทางกุยยางนั้นออกแล้วก็เอา เป็นคอนกรีตแทนเนาะเพราะว่าคอนกรีตมันจะมีความทนทานกว่าเนาะอ่ามันจะมีความหนาแน่นกลัวนั่นเองนะเพื่อนก็ได้ปูไปเป็นทางนึงแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่านี่นี่กันเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะมาบาทุกคนไปเบิ้งแล้วก็ไปเบิ้งนิยามว่าถนน R ารบนั้นเพื่อนสร้างขึ้นมาเพื่ออยังเลกันเป็นอย่างพนเจ้าห้องว่า RBT ี่นั่นกันเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งนั่กันเลย นี่กันเลยน้องุกคนนอกกัดถือว่าเพื่อนได้มีการแบบพูดดินอย่างต่างๆน้อทรุกคน,น้องร้องหัวไว้ในงานเพื่อจะเฮ็ดถนนระบบ rbt นั่นเองนะทุกคน,น้ะและ้าลคยคนกันยังพ่ทันหูวว่าระบบ rbt ในว่าแนวใ,ใ,ใดนรุกน้อกัด เออมันเช็ดเพื่อหน่อยนั่นเองนะทุกคนเนาะระบบ RV t เราประมาณจะมาเว้าใหุ้กคนได้หู้เลยนะให้ฟังน้ำกันเนาะว่าเป็นนะไรเนาะระบบ RV t เป็นระบบที่ยกระดับมาตรฐานสูงเนาะของการบริการรถนี้เนาะให้ความสะดวกและว่องไวเนาะให้และมีประสิทธิภาพเนาะ,ะสามารถโอนผู้โดยสารจำนวนหลายหลวงหลายเนาะแต่ละข้างนั่นเองนะทุกคนเนาะจากอันไปจองสามพกลการรวมกันย่ในขึ้นเปน็นรถเมย์ก็จะ เอ,อหลายคนนั่นเองนะมีแค่ถนนที่เพื่อลดพรการเดินทางให้ผู้โดยสารและรูปแบบพื้นฐานโครงล่างที่ดึงดูดผู้โดยสารมานำใส้การบริการผู้โดยสารเข้าถึงสถานี้ได้สะดวกเนาะอ่าแล้วก็อ่าและสะดวกรถเมล์เนาะมี ทำแม่นทันสมัยเนาะอ่าถือว่าลดมีเลีนทันสมัยเทคโนโลยียหรือน้ามันเนาะที่สะอาดเนาะเห็นให้การเกิดมลพิษเนาะได้ลดแม่นอยู่ในระดับเดียวกันนั่นเองทุกคนเนาะก็ถือว่าเพิ่นจะใช้แบบถนนแห่งนี้ให้มันเป็นถนนที่ว่องไวเนาะแล้วก็หลายคนอาจจะใช้รถแล้วก็บ่ิหากให้มันแออัดอีหย่างนะมันก็ได้สร้างถนนตัวน,นี้มาแล้วให้หลายคนเนาะก,ก็จะ,ะดึงดูดเพื่อจะมาสมทสย ถนนแห้งน okay. ี okay. ar so like so so ่นั่นเองนะเพื่อขี่รถเมล์เอานั่นเองเนาะโอเคทุกคนเนาะพอมาเกิได้เว้าถนนอารบิทีไปเมื่อแล้วทุกคนเนาะเตือนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ถนนแห่งนี่นั่นเองเราทเนาะจากเส้นทางมณฑุโอมฮาหอบพัคซีเกมเนาะมาเบิ้งความคืบหน้าเพื่อนก็ได้ปูไปทางนึงเนาะเบื้องนึงแล้วก็เองยังมีเบื้องนึงยังปันได้เพื่อนได้เบลงทันปูเท่านั้นทุกคนนี่ ก็จะมีบางจุดนอกจากจะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นการเดินทางจะยุงยากเลนิดน,นึงเนาะเพราะว่าเพิ่นกันเริ่มมีการกอร่อสร้างแลวก็เห็นหล,ลายๆนาองบอนที่เนาะสถานที่นั่นเองนะเพิ่นกันมีการกอร่อสร้างเส้นทางเนาะ,ะที่ปรับปรุงใหม่ในฤดูฝนนี้กับบุหู่คือกันเนาะเป็นอย่างเพิ่นจริงสร้างในฤดูฝนนี้คือ่าสร้างในฤดูหนาวหรือว่าฤดูร้อนนั่นเองทุกคนเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นอย่างเนาะกาบโบวทันทูเนาะอาจจะ เอาอดดาจอาจจะแบบว่าเออเป็นอา่ากับผู้คือกันเนาะอันนี้จะโบกขอบเ,าเอานะทุกคนเนาะเอาการมาอัปเดตที่ซื้อเนาะให้ท่านผู้ชมได้ผู้หลือจะได้เห็นนํากันว่า,เ,าเส้นทางแห่งนี้เพิ่นกันได้มีการปูคอนกรีตไปแล้วเบื้องนึงนั่นเองนะทุกคนเนะเาะอ่านี่กับห้องพังหน้าตาก่จะประมาณนี้เนาะส่วนอา่าบ้านนาะทมหาอา่าตามีไซนั่นเพิ่นกันยังบ่ทันได้ปูเน่นอนเดี๋ยวบ่มาดจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกตัวนั้นอีกเบื้องนึงเนาะ อ่าแล้วก็หอดจุดนี้นะทุกคนเนาะหอดบ้านหนองเวียงคันจุดนี้เกีเพ่พว่นกับจุดหอดจุดสามแยกเพี่ยกับได้เว้นทางให้รถไปก็เนานะอันนี้ก็ยังกรทันได้ปูเทือน,นั่นเองนะทุกคนเนาะเราเพิ่นเริ่มจากอ่านทางหอพักซีเกมเทึงพุ่นเลยเนาะทุกคนเนาะจากเส้นตัดจากเส้นทางเลขสามต้ขึ้นมานั่นเองนะนี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนอ้อมไปทางหอพักซีเกมแลเราปวนจุดขายของกินเลยเนาะทุกคนเนาะ,ะเดี๋ยวผม จะพาทุกคนไปอธิบายไปและจุดและจุดไปจนกลัวหอดเพื่อะเนาะเส้นทางตัวต่วอเสียมสุดของเส้นทางที่เพื่อนจะปูคอนกรีตตัวนี้ไปเนาะทุกคนเนาะว่าจะไปต่อใส่ตัวใดนั่นเองนะเดี๋ยวนี้ว่ามันกับหอดอนี่เนาะวงเวียนหรือว่าห้องการบ้านหนองเวียงคานั่นเองนะอยู่เรื่องซ้ายมือนี้นเพื่อนกาได้มีการอัปเดตใหม่เนาะห้องการบ้านเพื่อนก็ได้มีการอัปเดตใหม่่อนทางนี้กัจะไปซื้อแบบนนี้ ทางเชิงคุ้กลับไปเรได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพื่อนได้ปูเป็นทางปิดเลยเนาะเอากระใจได้เบ้นจากทางนี้ไปนั่นเองเนาะทุกคนเนาะอ่าส่วนทางบริเวณนี้จะเป็นตลาดเขตนาะทุกคนเนาะอ่าก็ถึงว่าเป็นตลาดมอสอเนาะอ่าที่หลายๆคนหู้กันเป็นเป็นตลาดเขตนั่นเองนะทุกคนเนาะแต่ซื้อเพื่อนก็จะเป็นซื้อเป็นทางการน้องที่เพื่อนระบุในเอกสารก็จะเป็นตลาดมอสอแล้วทุกคนเนาะอ่านี่ยูทางสี แยงๆนั้นแต่บุมันยังเรได้ไปทอดทุนนอกรมับจะขึ้นไปทางนี้ก็ถือว่าเป็นบอลอจุดแลนด์มาร์คหรือว่าจุดที่เพื่อนขา,ขายของกินซุกเนาะอยู่ในขอบเขตบริเวณหอ,อพักสีเกมแห่งนี้นะเพื่อนเนาะเพื่อนก็นได้ขายให้นักเรียนนักศึกษาเนส่วนหลายเพื่อนก็นจะเน้นไปทางนั้นอาหารกระทึกๆนะทุกคนเนาะอยู่ในขอบเขตบริเวณนี้นั่นเนองนะแต่เพื่อนก็นจะ เปิดสวยได้น้อยหนึ่งเรคนเนาะเพราะว่าอนักเรียนนั้นกับบ่อกร้อยมีตอนเศร้านะทุกคนเนาะ,ะส่วนอตอนแรงหรือว่าอ,อย่างนั้นจะเป็นเต็มเลยเด้อเคตนี้เนาะ,อ,ะ,อ,ะอาหารการที่เชืนะ่องเราเพื่อนขายให้นักเรียนนักศึกษานั่นเองเพื่อนก็นจะบอกเอาแพงเนาะทุกคนเนาะ,อ,ะอยู่ในขอบเขตบริเวณแห่งนี้นั่นเองนะอ่าแต่จะมีรถใหญ่เนาะเพราะว่ารถใหญ่ไปทางนั้นโมได้เนาะเพื่อนก็นจะเว้นทางนี้ให้เดินทางทางนี้ก่อนนั่นเองนะ เอาาี่มหายาลัได้ท่าได้สโลเนาะได้สลลให้รถไปก้อนเนาะทุกคนเนาะอืมขอบเขตบริเวณนี้จะจะประมาณนี้นะทุกคนเนาะบางห้างเพื่อนกาเริ่มมีการเปิดแล้วเนาะเนีส่วนนักศึกษาส่วนหลายเนาะเพื่อนก็นจะพักอยู่ตัวเบื้อง้า้มือน,นี่ยทุกคนเนาะเป็นหอพักสีเกมเนาะส่วนหอพักในนั่นกับบก้อยมีเนาะเพราะว่าจํานวนนักศึกษานั้นบนหลายคือเตโกนและนั้นเองนะทุกคนเนาะนี่ก็จะมีอยุ่นนี่ทุกคนเนาะ เจ็ดแปดตึกเนาะอ่าเจ็ดหนาแปดตึกนั่นเองนะอยู่ในหมอซอแห่งนี้นั่นเองนะนี่จะเป็นตึกงามๆแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งศาสตร์นั่นเองนะทุกคนเนาะการจะเป็นหอพักนักศึกษาเนาะส่วนหลายคนก็จะมาอยู่นี่ส่วนหอพักในนั้นจะเป็นแบบบุค่อยมีเนาะทุกคนเนาะบ่ค่อยมีคนมาอยู่นั่นเองนะเพราะว่าจำนวนนักศึกษาลดลงนั่นเองนะทุกคนเนาะแต่บ่ฮู้ว่าปีนี้นั้นจีมีหลายน้อยซ้ำไหนเนาะทุกคนเนาะการไปกันมากะ ถือว่าลดการไหลพอสมควรเน,น,ะนานจะอการจงระมักเราระมัดระวังแล้วแหละทุกคนเนาะถือว่าค่อยๆไปค่อยมาเนาะจงระมัดระมันบ่ให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะนี่ประมาณกัดได้ขี่รถเลาะมาอ้อมมาทางนี้เองนะทุกคนเนาะเพื่อจะมาถ่า,ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นว่าเพื่อนกูคอนกรี้นั้นฮอดและนดับใจน,น,น,นะทุกคนเนาะส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าของซีเกมส์นะทุกคนเนาะ ถือว่าหอาพักซีเกมแนละ้วเพิ่อนสร้างตั้งแต่ปี2009เนาะที่สำเร็จปี2009เพื่อต้อนรับกีฬาซีเกมเนาะที่เราเป็นเจ้าภาพนั่นเองนะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นจุดจุดสุดเนาะจุดสุดของเส้นทางคอนกรีตจากซีเกมไปหาบ้านนาทมนั่นเองนะทุกคนเนาะม,มันก็จะได้ไปูเป็นนี้เลยส่วนนี้เพื่นจะต่ำนี้เลยเลยนาะต่ำเลยๆส่วนตัวเส้นทางนี้ก็จะไป ซื่อแล้่ะถ้าเล um, ี้ยวเ้องขวามือก็จะไปเส้นทางเลข13ใต้เนาะอ่าส่วนนี้ก็จะหอดชิ้นสุดเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะนี่เส้นทางนี้เก็จะตัดเน้นนี้นั่นเองนะทุกคนเนาะส่วนเส้นทางนี้ก็จะไปหอดสุดพุ่นกับไปเบนเส้นทางอ่าเลี้ยวเบื้องเบื้องขวามือเนาะเลี้ยวเบื้องขวามือก็จะออกอ่าเส้นทางไปดอนหนูนแล้วออกเส้นทางเลข13ใต้ส่วนเส้นทางตัวนี้เนาะเมื่อวานก็จะพาท่าน z o o ไปเบื้องว่ามันเป็นเท่าไหร่นะทุกคนเนาะจากบ้านนาทม ไปหาตามินใจนั่นเองนอะก่อนเนเพื่อนกต่ยังโบทานได้มีการเคลื่อนไหวหรือว่าการที่จะปูยางอ่าซ่อมแซมเนาะแต่ประชาชนกับหัวมือกันเนาะที่่นได้เอาดินมาถมก่อนน้านี้นั่นเองนะที่เป็นบ่อเป็นขุมอย่างเนาะเพื่อนแต่ได้มีการเอามาถมแล้วเอาเละเอารดลดรถเกตเนาะมาเกตแล้วก็เอารดมาเยี่ยมเนาะให้มันบ่ต้องมีคลอกมีขุมเนาะเพื่อความเชฟที่การไปกันมาของ การเดินทางเนาะของประชาชนในเขตนี้นั่นเองนะทุกคนเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงละดูฝนเนาะมันก่บโบควายมีที่พูดเนาะทุกคนเนาะถ้าฝนตกลจบมาเจะบควายมีแต่ทางจะเพื่อนๆแน่นอนทุกคนเนาะนี่จะประมาณนี้เนาะเพราะว่าอย่างบระเทศทยปูคอนกีเนาะถ้าอยู่ในลาวนี้ถือว่าถ้าปูคอนกีนี้ว่าโอเคนะทุกคนเนาะถ้าปูยางบุ้นเดียวมันก่าชีเพเอเองนะเนาะมันก่าได้มีการแบบเริ่ม เริ่มเริ่ม,มนนนนค่อยๆเฮ็ดไปเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวผมคิว่าจุดน,นี้เพิ่นสีปูคอนกรีตอีกจากปีข้างหน้าเนาะหรือว่าอีกบรดุลนี่บ่หรือว่าอย่างบ่ทันหูหน้เทอะเนาะทอมาร์กจะได้มีเพียงแต่อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้หูหรือจะได้เห็นนรงกัน <S <S สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะได้สิ้นสุดอย่างตอนนี้นะฟาตุกคนทามาร์กในวันนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำใจให้ทอมาในคลิจกรกไปเด้อยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ได้กล่าของว่าสบายดีบ๊ายบาย Bye. <smart noise>